<laughs> สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดีตอนเจ็ดโมงแล้วกันพี่น้อง กำลังสิเข้าป่าเพราะว่ารอเอื้อยสี รอบ่ไหวแล้วก็เลยว่าสิเลาะท่าเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังน้ำ บ้านเบิดบ่ โอ้
โคตรน้อยนี่
สองผัวเมียเพิ่นกำลังมาฮอดพี่น้อง เราจะหมานกันไหม ตื่นเต้นเอ้ยสิตื่นเต้น
อู้ อู้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้บ้านเฮ้ย
หมู่บ้านเฮาบ่เห็นเนาะ
ว่านของบ่ได้มาบ่
ว่า
ใช่เฮ้ย
เบิร์ดเลย
ยัง
โอ้คนละดำห้องเทิง้
โอ ย
มันคือโบราณเนาะ
ตายแล้ว
เก็บ
เน่าบ่เน่า
นะฮะผัดสงสัยห้อยตุ้ยๆเห็นแต่เกิบ
เก็บโอ้ โอ้ยมดแดง
แม่นบ่
เลือก
ใช่
โอ้หมู่บ้านเฮาคือบ่เห็นว่ะเฮ้ย
เออฉันเคยว่าในห้องบริมาข้างนี้
ใส่เบิ่ง
เก็บเก็บเก็บโอเก็บ
ใส่น้ำ
มันกระดกหวานแต่ว่า
เออ
สมจะจุยเบาเฮ็ด
เก็บเก็บเอาเมื่อพัดนี่นะ
น้ำ
เออพัดกินอยู่นี่
เอาเมื่อพัดกินอีนี่มันจังแซ่บ
ทำไมเธอเจอดอกบานแพร่แว่อย่างนี้นะ
เอาก็ฉันอยากบาน
โอ้ยบ้าน บ้านก็ฉันหมานนะบ่ เธอเจอหรือเปล่าล่ะเดียวอ้ายมุน
ยัง
เมื่อวานนี่ก็เพิ่นบ่ได้เห็นมีแต่คอยเห็น
โอ้ยหอมดิ
เออมีแต่เจ้าเห็นนี่แหละเฮ้ย
เออ
คอยนำแต่พูนโพดน้อยๆลงมา
เขาเจ้าเอาในสายเขาเจ้าเอานะ
อุ้ยคอยยันห้อยตีนตุ้ยๆพอเกิบมาดาวนะ
เกิดมาดาว
เออเกิบสางเพิ่น
ไปจักดอกเลยอ้ายระวังด้วยทางกระต้ากับมีด้วยนะ
อืม โอ้ยระวังมีด
อืม
ผู้
เอฟ ซี บอกว่า
สามสี่ดอกนี่แหละ
จะขุดลงไปทำไมเยอะจัง
<laughs> เอามีดจิ้มเอาเลยเฮ้ย
แล้วแล้วพี่
ให้อันบ่าวน้ำกับบ่าวลิโอเพิ่นเก็บซะ
นะ มัน
สิน้อยเดียว
มันดอกบานเนาะเฮาบ่ถนัดมันบาน
ดอกบาน
โอ้ยเก็บได้อยู่แล้ว
โอ้ห้าสิได้ดอกจูมแถวนี้แหละล่อโลด
พุ่นแล้ว
นี่ว่ามันออกไปทั่วบ่
นี
แสดงว่านางไปเบิ่งแล้วเฮ้ยในกอไผ่กับขนาดนั้น
่
เออยันเราไปเบิ่งแล้วเพราะว่าเห็นห้อยตีน
นางตุ้ยนะ
จังว่าพอเราเห็นไม่ใหญ่นะยางมา
อืม
ได้บ่เราว่าอือว่ะ
โยเฮ้ย
นี่เขาบ่ทันพอ
เนาะ ค่อยมีเทนเทน
เห็นเขาบ่ทันได้เอา
มันไม่ค่อยเย็บเบิดหรอบ่
โอ้ยมันเป็นหนันดอกกันบ่นั้น
พอดีพัดแซ่บเพิ่นเมื่อคืนนี่เฮ้ย
พอดีพัดแซ่บซ้ำนี่นะ
พอดีหอมเนาะ
ขายดีขนาด เปิดร้านขายอันขายผัดกะเพราอัน
เฮ้ย
โอ้ยยุงนะเฮ้ยเสียบจุบ
โอ้ยยุ่งหลาย
เฮ้ย
จุบจุบ
มีบ่สิเฮาสิบ่ขายจานละสองร้อยพุ่นบ่
แต่เสียดาย
มันแล้วเว้ย
เฮ้ยเก็บหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมุนเลย
เฮ้ยจานละห้าสิบสิบ่ได้บ่สิบดอกบ่เฮ้ย จานละห้าสิบสิบ่ได้สิบดอกหนึ่งบ่
โอ
แต่สมอ้หาเฮ็ดได้หั้นแหละ
ยเนาะคัน
เออ
พบเมื่อวานเนี่ยยังเป็นจูมนี่นะ
แต่ดูเฮ็ดหลายเฮาก็ให้หลาย
อืมจู้
แต่ดู
อุ้ย
หมู่วาน
เฮ็ดน้อยเฮาก็ให้น้อย
คันว่าจูมพอได้น้อยเอาเก็บบ้านเอา
อืม
เนี่ยอยากอยากกินบ้านอีกแล้ว
จะได้เต็มตาแล้วนะ
อย่าเหมาะเจ้าน่ะ
เอาอีกแล้วเขาก็ยังเก็บได้จะน้อยนี่
โอ้ยเซลฟี่บ่ได้เลย
นี่เอาไปเอาไปอ่ะ
ถ้า เซฟฟี่เอาตอนมันยังหลายนี่
อืม
เก็บเก็บเก็บ ทั้งนี้ได้เต็มตาเลยนะ
เจ็บจ้าเลย
เขาว่า
เอา
เกิงตาอะไรได้ทางนี้ฮะ
อ่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อบ่าวน้ำพอเฮ็ดอีกแล้วมื้อนะ
เก็บเห็ดปวกเด้อบ่น่ะ
อืมเก็บก็เก็บค่อยๆเก็บ
น้ำมื้อนี้คือบ่นอนเฮ้ย
อืม
ช้าๆ
ไม่นอนมื้อนี้
เก็บใจเย็นๆอุ้ย เขาลืมเห็นได้อนะน้ำ
บ่าวน้ำดินการ
เขาลืมเห็นได้อนะ
คอยบอกจะถือเหรียญมากเลย
บ่ได้ถือลิ้น
เฮ้ยลิ้นนะได้เฮ้ยยังเล่น
ข่อยข่อยถือแต่อย่างเดียวมา ที่เมียข่อยมาก
ตื่นมากกะ ตื่นมากกะเฮ้ยเนาะ
สามเศร้า
ท่านก็สิบ่มีแฮงย่าง
ฉันเลยสิบ่มีแฮงย่างเพิ่นว่า <laughs> เฉพาะจะปากแดงจึ้อครึ่งอยู่มื้อนี้นะ
บอกว่าอย่าซ้ำ
อันนี้เขายอมรับเลยเฮ้ย
บ่ บ่ว่าอย่าซ้ำมันสิย่างกันไก่บ่ได้
เฮ้ยแฮงกะย่างมังเฮ้ย
อืม
มันจังบ่เมื่อยตื่นเช้ามาเราก็เพิ่มพลังสะก่อนข้าวบ่ต้องกินก็บ่เป็นหยัง
มือ มือได้บ่ได้ซ้ำมันก็อารมณ์เสียเฮ็ดจั่งใดซะ
เนาะ
คนหูได้ผู้เฒ่ามันหงุดหงิดง่าย
เฮ็ด คันเฮ็ด
อื้อหือสมางามแท้
คันเฮ็ด คันเฮ็ดกับข้าวมันก็
คันซ้ำนี่พอดีงามเลย
เฮ็ดบ่แซ่บ
พอดี
เออ
แม่นว่า
เฮ็ดก็สิเฮ็ดซ้ำแล้วแล้วเฮ้ย
เฮ็ดกับข้าวมันก็บ่แซ่บ
อืม
เบิดแล้วบ่ในตีนมีอยู่บ่
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็บ่กินก็ได้นะ
ขึ้นมาเก็บตัวในอก
โอ้ยเย็บแล้วนะเฮ้ย
อ๋อเก็บโลด
อืม
เย็บให้มันชั่วโมงหนึ่งผมบอกเฮ้ย
โอ้ยจะแม่นเพิ่นพิถีพิถัน เก
เย็บให้มันได้ชั่ว็โมงหนึ่ง
บ อืม พาวเลาะพาวไปพาวหา
น้ำน้ำเทใส่หาง
เดี๋ยว ยายๆสิเอาเบิดยายกำลังลุ่นๆอยู่
โอ้ยเรารออีกแล้วดิ
คุณยายกับหาพ่อยายแล้วก็แบกกระตาข้อกระดอนค้อนกระตาออกมา
ห่วย คอยน่ะไปส่งน้องไม้อีกได้เนี่ย
พูด
ผู้
หมูยมาหนังเคียวเอา
น้องให้ฟังผม
ไปไปอยู่
ไปส่งอยู่ไสอยู่หน้า
อยู่หน้านางพูนอยู่ทางอันหน้าห้อยปังพู
โอ้โหได้โอกาสเลยนะไป
อืมได้โอกาส
เอ้
ส่ง
ไปส่งเขาแน่ไปส่งเขาแน่อยู่ข้อยขี้คร้านย่างพู้นว่า ไปส่งเขาบ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง
โอ้ยเนาะ ก็ยังโอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิไปดำนาเฮ้ยนาเพิ่นน่ะก็ไกลอีหลี
ผู้ดีพัดซ้ำนี่นะ
มันก็ยังโอเคอยู่ได้นี่นะ
แคมอัน นาห้อยปังพุ่น นาเพิ่นนั่น
อืมไป หาลาต่อ
หาต่อ
ใช่เฮ้ย
รอบกันเทิงเนาะ
หมูไหม
อ่า
พออ
พอออกจักหน่อย
พออพอพัด
ใช่เฮ้ยเร็วเต็มตาแล้ว
คุณน่ะย่านมันบ่หลาย โอ้ย
ใบ ใบไม้นำ
เออ ก็พอกินอยู่ได้ละเนาะเออพออใส่อยู่
ดอกจะใสใช้ของเจ้า
ไปไปไปเดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเถอะว่า
เฮ้ยดอกนี่คือต่างไงกับของข่อย
หมาน เห็ดผึ่ง
อุ้ย
โอ้ยตกใจเลย
บานบ่เฮ้ย
บานแล้ว
เข้าแล้ว
ใจเลย
อ่ะแกกินน้ำโหมัน โอ้ยังงามดิ ยังงามเด้อผู้เบิ่งพืช เออสีบ่เอาบ่หรือบ่เห็น ไปรอเบิ่งอีกพี่น้อง กลางแดนนี่นี่พ่อโวอยู่ก็บ่เอาบ่ ดอกยังแข็งแท้ ได้อยู่จัก เลาะไปข้างกันเด้
น่าสิมือมาดำหน้า
เสือ นี่ค่อยมีแต่เห็ดเพิ่งตับควาย ไป
มันมีได้มีได้
เลาะไป วันนี้มันมีได้
มีได้แล้วก็มือ
มีแต่บานบานบาน
เธอสิดำน้ำล้อบ่
จะมีดำบ่ ดำอยู่
ดำหรือว่า
มันดำก็ดำเลย
เกิดผมมีได้มา
ออกงามแท้พี่น้องโอ้ยโทษ สี่จุ่ม จะบูอยู่โอ้ย โอ้ยงามแต่เฮ้ย
ป้า
เบิ่งดูฮะ คือพ่อหมูมัน ใส่เออซีได้สะ
โอเค
จำนี่ก็ออกเนาะพี่น้อง คนละดีใจเขาเห็นแล้วกว่า คิดว่าเพิ่นสิลืดพืชอยู่บ่นะเพราะว่าเห็นแต่สี่ดอก เอิ้ง ปาดขาแม่พี่น้อง ผู้ บ่ขึ้นเด้อตอนนี้ ผู้ ขายาวเลย อุ้ย เนี่ย อื้อหือ
เอาหน่อยตายตัวเท
อืม หมู่ข่อยพ่อคือว่าพ่อน้อยแท้เด้
นี่น่ะ
ใช่ เน่าบ่
เอา
ใส่สะดอกมันเด้ เห็นแต่ขา บ่ได้เน่าเด้อเฮ้ยเจ้าเคียถิ่มแล้ว
ดิน
บ่หึ ออกซำนี้แล้วมื้ออื่นออกอีกบ่จัก
อืม
เอ้าเฮ้ย เอารอเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำเหยียบพี่น้องเอ้ย
นี่กำลังผลเลยเนาะ
เฮ็ดกำลังออกเลย เนี่ย ไปสีเพิ่นเมื่อก่อนน่ะ โอ้ยมุนเด้ดอกกะ
เก่าแล้วก็ดอกมัน
นี่ นี่ดิ นี่ นี่ โอ้ยเฮ็ดกำลังพ่น เบิดแล้วบ่เฮ้ย พอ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  ขึ้นแต่ดำนาจังมาจอบ แล้วพี่น้องหมู่เดียวกันนั่นแหละ แต่ว่า นี่เฮ้ยนี่ นี่เฮ้ยนี่นี่ เออเห็ดกำลังพ่นเห็ดกำลังออก
ข้างมันพยายามกันเลย
จั่งใดจั่งว่าเข้าไปเบิ่งในหัวน่ะ
กับเบิ่ง
เข้านั่นเลยเหรอ อืม งามดี นี่
เขาเก็บเมื่อวานเป็นแบบนี้เนาะ
อืม เบิดแล้วบ่เฮ้ย เห็ดกำลังออก
บ่หลายน้อย
อืม
เว้ย
อันนี้เห็ดปวกตับ มาบานเพ้อเลอแท้นี่นะเฮ้อ บง อืมดอกเดียว วะ อื้อ อืม เป็นตาได้อยู่ล่ะ เห็ดเพ้อเลออยู่ มีไข่มีหยังเลยบ่ เอามาเลาะเบิ่งข้างสวนมันใกล้ๆเด้พี่น้อง เพราะว่า เขาเจ้าเฮ็ดสวนมันแล้วบ่ได้ค่อยเข้ามา เราก็สิเข้ามาเนาะ เห็นดอกเดียว เห็ดละโงก โอ้ยที่แรกว่าเห็นห้าดอก อันนั้นเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นว่า
เนาะพอดอกใหญ่อยู่ได
บ่ทันได้บ่ทันได้พ้นเอ้ย
ดอกใหญ่ดอกขาวอยู่
บ่ทันได้พ้นได้ เห็นบ่ ขึ้น
มันคือขายาว
ขึ้นแต่ดำนาไปเบิ่งอีก
ขายาว
นี่ส่วนเอาซุมนี่นี่ส่วนเอาซุมที่พ้นตัวนี้นะ ส่วนขึ้นมาแล้วมันอัน มันขึ้นมานำดิน ทันได้พ้นแต่ดิน ค่ะ ใช้ของเจ้านะ มานอยู่บ่
ก็
พาไปเอา
น้ำนั่นแหละ
อ๋อ โอ้ยโฮมๆกันก็พอกินอ่ยู่
ได้ นี มาเก็บในนี่เนี่ยได้ นี่เด้ ในกงม่วงนี่นะ
อืม อืม
จู
รวมๆกันก็สิได้ประมาณกะตานี่แหละเนาะ
พอดีพัดอิ่มซ้ำเมื่อคืนกว่าเมื่อคืนหลายกว่าเมื่อคืนเลยเนี่ยเอ้ย
แม่นบ่
อืม
เอาโฮมกันเบิ่งดูเอ้ยโฮมกันเบิ่งดู โฮมใส่กะตาน้อยมันเต็ม เทลงเออ
ไอ้ละโงกน่ะเข้าไปได้ส่วนมันน่ะได้ดอกหนึงละโงกเหลืองอยู่นี่
เออโอ้ย
เออจะให้มันเต็มบ่
อยากให้มันเต็มตาหั่นเด้
อ้างเดโนสู
อยากเข้าหาแบบประมาณบ่
เอออย่าเขาหาว่าบ่หมาน
เออนั่นก็ได้ตาได้พี่น้อง่
เออได้ตาหนึ ง
สวด ฮอดลง
ให้ดี
โอ้ยจะอีหยัง
เพลงบ่ติดบ่เอ้ย
เด้ เอ
เออคืออยู่เด้อเด้อพี่น้องติ่งก็ตามมาคอกจิว่า
อนั่นก็ได้ตาหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย ไว้เฮ็ดกินเที่ยงซะ
ไปเอาขึ้นไปห้อยไว้กันพี่น้อง
กินแล้วข้าวนะ
ยังเลย
เด้น้ำหักซื้อน้ำกินมาอยู่
เฮาก็ถือคือกัน
ไปกินข้าวซะกัน
กินข้าวกินน้ำกันก่อนละกันพี่น้องก็จะสิลงไป
โอ้ยหอมเด้ ดำนา
ดำนาซอยตุ้ยๆละกันเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้ยังเช้าอยู่เนาะแปดโมง
อ่าเป็นว่าคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนพี่น้องเอ๋ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเด้อพี่น้องเด้
จ้า
อมื้อนี้ก็ลงดำนาตุ้ยๆต่ออีกแล้วกันพี่น้องหาเห็ดปวกกันมื้อนี้ก็มาคือเก่าเนาะเอ้ยกระตาหนึ่งพุ่น
<laughs>
<laughs> อิ
ตามคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยกินข้าวซะก่อน